สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงของรอบดึกเมนูสำหรับวันนี้ก็คือเมนูอ่อมแหนมหมูเมนูง่ายๆที่ใครก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านครับวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแดงจินดาต้นหอมผักชีลาวผักกาดขาวแหนมสดแล้วก็เนื้อหมูครับเรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นตอนแรกให้เรานำในส่วนของตัวพริกแดงจินดาใส่ครกตำให้พอเนื้อหยาบๆครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราใช้น้ำประมาณ1ถ้วยตวงนะครับใส่กระทะทิ้งไว้ให้น้ำเดือดหลังจากนั้นตักพริกแดงจินดาใส่ลงไปได้เลยครับ สำหรับปริมาณพริกที่ใช้นะครับขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับใครชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยขึ้นอยู่ที่ความชอบได้เลยครับตามด้วยการใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแหนมหมูสดลงไปพร้อมกันครับ ถ้ารู้สึกว่าแห้งจนเกินไปสามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะครับให้พอคลุกคลิก ปล่อยทิ้งไว้พอน้ำเริ่มเดือดนะครับก็ตามด้วยการปรุงรสชาติ ใส่ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชาตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราทำการคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยครับ ถ้าสังเกตดูว่าแห้งจนเกินไปก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้เลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าจำนวน3ช้อนโต๊ะครับ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งได้เลยครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดสักพักนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวผักที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนค่อยๆกดในส่วนของตัวผักลงไปได้เลยครับผักที่เราใส่ไปนะครับเขาเจอความร้อนเขาจะค่อยๆยุบตัวนะครับขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปใส่น้ำเพิ่มเติมนะครับจะทำให้รสชาติเนี่ยเขาขาดความเข้มข้น ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดสักพักนะครับให้เราสังเกตดูที่ใบของผักนะครับถ้าใบของผักเขาเริ่มสลดก็ปิดไฟได้เลยครับ ทำการตักลงใส่ชามได้เลยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยครับ อย่างที่บอกครับเมนูนี้เป็นเมนูที่สามารถทำทานเองได้ง่ายๆส่วนขั้นตอนวิธีการทำนั้นก็ไม่ยุ่งยาก ส่วนเทคนิคในการทำนั้นก็คืออย่าเติมน้ำในปริมาณที่เยอะถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มแห้งจนเกินไปก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ทีละน้อยๆเพื่อให้รสชาติของเขายังคงเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมครับแต่ถ้าใครชอบซดน้ำร้อนๆนะครับก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของตัวน้ำได้แต่อย่าลืมเพิ่มในส่วนของตัวปริมาณเครื่องปรุงเข้าไปด้วยนะครับเพื่อรสชาติของเขาจะได้เข้มข้นเหมือนเดิมครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ คนที่ชอบทานผักก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของตัวผักชนิดอื่นเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือใครจะใส่ในส่วนของตัวเนื้อหมูหรือแหนมเพิ่มก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองนำเมนูนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับ เป็นเมนูที่ทำทานเองง่ายๆ มือสมัครเล่นก็สามารถทำทานได้เช่นเดียวกันนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ